สวัสดีครับ ตอนนี้พี่หมีเจอกับเจ้าหน้าที่นะครับบนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองนะครับ ก็เลยจะมาขอความรู้ถ้าหากนักท่องเที่ยวเนี่ยโดนพิษของแมงกะพรุนนะครับ ว่าจะรักษาพยาบาลเบื้องต้นยังไง สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ พี่แจ๋วนะคะ
พี่แจ๋วนะครับ
เป็น Assistant Nurse
โอเค
พนักงานผู้ช่วยพยาบาลอยู่ที่หมู่เกาะอ่างทองจ้ะ
ครับ
ส่วนมากที่เราเจอก็คือจะเป็นแมงกะพรุนที่ไม่ได้มีพิษร้ายแรงแต่มันเป็นแมงกะพรุนไฟ
ครับ ครับผม แมงกะพรุนไฟเป็นยังไงครับพี่
จ้ะ แมงกะพรุนไฟมันก็จะมีเป็นสาย
เป็นสาย
เป็นสายเลย แล้วทีนี้
อือฮึ
เราก็จะราดด้วยน้ำส้มสายชู
ราดด้วยน้ำส้มสายชู
10 วิ
10 วิ
แล้วมันก็จะขึ้นมาเลย แล้วทีนี้ไอ้สายไอ้เมือกเมือก
อ๋อพอโดนปุ๊บไอ้รอยแดงๆจะขึ้นเลย
ใช่เมือกเมือกเมือกอ่ะมันก็จะหลุดออกมาแล้วเราก็ใช้ครีมคีบดึงดึงดึงหนวดออก
ครับ หลุดออกมา อ๋อ มันจะมีหนวดมีพิษนี่ปักอยู่ที่ตัวเราใช่ไหมครับ
เออจ้ะ ใช่เราดึงออกดึงทิ้งเราอย่าไปใช้มือจับนะ
อ่าฮะ ใช้ครีมหรือถุงมือ
อ่าฮะใช้ครีมคีบหรือว่าถุงมือใช่จ้ะ
ครับ และเห็นบอกว่าไอ้มันจะมีผักบุ้งทะเล
แล้ว เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้วใช่จ้ะ
ไม่ใช้แล้วอ๋อ
ความรู้เก่าๆของภูมิปัญญาทางโน้นเมื่อก่อนมันใช้ไม่ได้กับเดี๋ยวนี้ใช่เดี๋ยวนี้ก็คือต้องใช้น้ำส้มสายชูเท่านั้นเพื่อที่จะหยุดกระเปาะพิษไม่ให้มัน
ครับ อืมมันใช้ไม่ได้กับเดี๋ยวนี้แล้วอ๋อ น้ำส้มสายชู อืม
จ้ะแล้วเราก็ไม่เอามือไปถูนะเพราะว่าถ้ามือถูอ่ะมันจะทำให้แบบกระเปาะพิษมันแตก
ครับ อืม
มันก็จะลามไปได้จ้ะ
โอเค
แล้วเราก็ดูว่าเคสนั้นน่ะเขาแพ้ไหม
ครับ
ดู45นาที
อืม
ระบบการหายใจของเขา
ครับ
จ้ะแต่ส่วนมากก็จะมันก็จะยุบเองภายในครึ่งชั่วโมง
อืม ครับผม
แมงกะพรุนไฟนะคะ
แมงกะพรุนไฟแล้วแมงกะพรุนกล่องมันเป็นยังไงครับ
อืม แมงกะพรุนกล่องมันจะอันตรายถึงชีวิต
อันตรายถึงชีวิตเลย มันแตกต่างกันใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ มาก เราต้องช่วยเขาให้ได้ภายใน
อืม ลักษณะเป็นยังไงครับ มันแตกต่างตรงไหน
แมงกะพรุนกล่องมันจะเป็น ลักษณะเหมือนกล่องเลยแต่ว่าแต่ละมุมของกล่องมันจะมีสายยาวไปอีก
อ่า อ๋อ ยาวเข้าไปอีก
ยาวมากไปถึงยาวมาก
และแลดูน่ากลัว
ใช่จ้ะ
ตัวเดียวนี่คือยาว12 เมตรเลย ไอ้ตัวสายมันใช่ไหมครับอ๋อ
อ่าใช่นะประมาณ
โอเค เดี๋ยวผมไปขึ้นรูปให้ดูนะครับ
นั้นเลย จ้ะ
โอเคแปลว่าน่ากลัวกว่าอันนี้อันตรายถึงชีวิตเลย
ค่ะ ใช่จ้ะเราต้องช่วยเขาให้ได้
แต่ที่นี่ไม่มีแน่นอน
ไม่มีค่ะยังไม่มียังไม่เจอใช่จ้ะที่เท่าที่เจอมาก็คืออาจจะเป็นแมงกะพรุนไฟหรือว่าสาหร่ายมีพิษที่แบบ
อ๋อยังไม่เคยพบอ๋อ แมงกะพรุนไฟ อ๋อสารพิษและไอ้หอยเม่นนะครับ
เหมือน
หอยเม่น
หอยเม่นไม่อันตรายถึงชีวิตค่ะ
ไม่อันตรายถึงชีวิต แต่ถ้าโดนข้างในนี่ทำยังไงครับ
โดนนี่ก็คือถ้าโดนเยอะๆ
ครับ
โดนเยอะแบบเยอะมากเลยเราก็
อ๋อ ตามขาตามอะไร
ไอ้เข็มไหนที่เราดึงออกได้เราก็ดึงออกเข็มไหนที่ดึงไม่ได้เราก็จะไม่ทุบแล้วถ้าเหมือนเมื่อก่อนสมัยก่อนเขาทุบใช่ไหม
อ๋อ อ๋อใช่ มีคนสมัยก่อนบอกให้ทุบให้แตก
ใช่เพราะว่า
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ทุบแล้วจ้ะ
ดึงพยายามดึงให้ออก
อ่าใช่ก็คือเข็มไหนที่มันปักคาอยู่เราก็ดึงให้ออกแต่อันไหนที่ไม่ดึงแล้วก็ดึงไม่ออกแล้วก็คืออย่าไปไอ้นี่เขา
อ๋อ อ๋อครับ
แต่ว่าเราจะ แช่ด้วยน้ำอุ่น 45 องศาแช่เท้าด้วยน้ำอุ่นสักถ้าเรามีเวลาก็ 10หรือ20นาที
อืม โอเค ครับ อ๋อพิษก็จะค่อยๆคลายลง
จ้ะ เออใช่ค่ะแล้วแต่ทีนี้เราก็จะเอาน้ำส้มสายชูที่เรามีก็คือแปะปากแผล
ครับ อ๋อปากแผลเหมือนกัน
10 นาทีเพื่อที่จะให้มันกัดกร่อน
อ๋อเข็มของ
กัดกร่อนเข็ มของหอยเม่นให้มันกร่อนไปเรื่อยๆจ้ะแล้วทีนี้ถ้าปวดมากๆก็กินยาพาราแก้แพ้
อ๋อครับ ครับ กินพาราได้อ๋อโอเคนี่คือวิธีการใช้ก็คือเห็นเลยชัดเจนคือน้ำส้มสายชู
อืมใช่ สำคัญจ้ะเป็นพระเอกเลย
ดังนั้นถ้ามาเที่ยวทะเลถ้าพกมาได้ก็ดี
ดีจ้ะ
อ๋อโอเคครับโอเคขอบคุณมากนะครับที่ให้ความรู้นะครับสวัสดีครับ
จ้ะ ค่ะยินดีครับ